สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการ เปิด TikTok เป็นสาธารณะกันนะคะทุกคนก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเรานะคะ อันดับแรกนะคะ ทุกคนให้ทุกคนเข้ามาที่แอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ กดเข้ามาเลย หลังจากนั้นให้ทุกคนไปที่ชั้นค่ะ ขวามือด้านล่างนะคะ เข้ามาเลย แล้วมันก็จะขึ้นหน้าโปรไฟล์มาให้เรานะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมคะ มันยังเป็นกุญแจล็อกอยู่ใช่ไหมคะ มัน เขียนคำว่านี่ค่ะ ตรงรูปพลตรงนี้ บัญชีส่วนตัวค่ะ ตอนนี้เราปิดเป็นบัญชีส่วนตัวอยู่นะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดเป็นสาธารณะกันนะคะ เรามาที่ตรงนี้ค่ะ จุดไข่ปลา3จุดบนสุดขวามือนะคะ คลิกเข้ามาเลย ไปที่ ความเป็นส่วนตัวค่ะ ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้ามาเลย ทุกคนเห็นได้ว่าบัญชีส่วนตัวเราเปิดอยู่ใช่ไหม เราก็จะคลิกตรงนี้ครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาสลับไปเป็นบัญชีสาธารณะหรือไม่หากคุณสลับไปเป็นบัญชีสาธารณะ ทุกคนจะสามารถรับชมวิดีโอของคุณได้นะคะ แล้วก็กดเลยค่ะยืนยัน นี่ค่ะ มันก็จะ เปิดสาธารณะให้เรานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมาดูหน้าโปรไฟล์ของเราคลิกออกมาเลย เห็นไหมทุกคนตรงข้างบนนี่ที่เป็นรูปกุญแจน่ะ มันไม่มีแล้วเพราะว่าเราเปิดเป็นสาธารณะแล้ว ทีนี้เวลาที่เราโพสต์คลิปหรือโพสต์วิดีโอลงไป ทุกคนก็สามารถเห็นคลิปของเราได้ ไม่ใช่เฉพาะเป็นเพื่อนของเรานะคะ ไม่ใช่แบบ แต่ก่อนเราตั้งเป็นส่วนตัว ส่วนตัวคือ คนที่เป็นเพื่อนเราอ่ะจะสามารถเห็นได้ แต่ตอนนี้เราเปิดเป็นสาธารณะแล้วคือทุกคนสามารถเห็นคลิปวิดีโอของเราได้นะคะ ทุกคน ก็ จบลงไปแล้วสำหรับการเปิด TikTok เป็นสาธารณะนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ